ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วนะเป็นแนวทาง 1 สิงหาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง3ตัวนะท่าน วิ่ง3ตัว 3ตัวล่างวิ่งล่างนะ แบ่งปัน1 2 3เน้นหลักหน่อยนะ1 2 3นะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน1 2 3ก็1,100แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง X มินเจม ปฏิทินหลักสิบ ก็แบ่งปัน9แบ่งปัน9 2 1 0 9 9 2 1 0 4ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านนะ ผ่าน6แล้วก็ผ่าน1นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9210แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ แบ่งปันคู่2ตัวล่าง แนวทางที่แล้วก็041424 021222ก็ผ่านคู่1221ก็ผ่านเบรกกลับตัวนะ21 แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน84 85 86 04 05 06 84 85 86 04 05 06 แบ่งปัน6คู่ แบ่งปัน6คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้คนราศีเมษ แบ่งปันแนวทางดับล่าง แบ่งปันแนวทางดับคู่ล่าง 01 10 21 31กลับตัวนะ41 51 61 71 81 91 11 04 14 24 34 54 64 7 4 8 4 9 4ดับคู่1กับดับคู่4คนราศีเมษ เจ้าของข้อมูล ต่อไปครับ ใบนี้ครับบนนอนมาเอ็กตี๋น้อย แบ่งปัน90123 90123แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเอ็กตี๋น้อย แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับวิแบ่งปันแนวทางบน แบ่งปัน2รอง4กับ9จับคู่2 4 2 9 4 9 4 7และก็ล่าง2รอง9 0คู่2 0 2 9 9 0 9 3ดับบูน3ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อไปครับใบนี้ วันนี้ก็เป็นแนวทางตารางแผ่นเพน เบ่งปาน2 4 5 7 ตัวเดียว7และก็จับคู่2 7 4 7 5 7 2 5 7 4 5 7ชอบ2 7 4 7เพนเจ้าของแนวทางนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ก็แบ่งปันทานบุญ8 7 9 7 0 7 1 7 8 8 9 8 0 8 1 8 8 7 9 7 0 7 1 7 8 8 9 8 0 8 1 8ต่อไปครับใบนี้ครับบีวรรณา เบ่งปันทานบุญ1ตัวเดียวจับคู่10 17 7 1 0 1 0 1 7 1 0 7 1 0ก็ขอบคุณอย่างมากเลยท่านบีวรรณา เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ บีวรรณาอีกหนึ่งมุม วิ่ง5กับ6จับคู่51 61 57 67ชอบ57และก็67สูตรใหม่บีวรรณา ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้หน่วยล่าง สูตรที่2ฝั่งซ้ายมือก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ1 2 5 6 1 2 5 6แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นแนวทางใหม่ แบ่งปัน8 9 2 3 8 9 2 3นะ4ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับล่าง ดับเหลือเด่นล่าง ฝั่งซ้ายมือก็เป็น แนวทางดับ3ตัวนะ เหลือ7ตัวครบล่างนะฝั่งขวามือ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็ผ่านนะ ในทางที่แล้วก็ผ่านครบนะ21ดับ069แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน เหลือเด่น2 3 4 5 7 8 1ก็ดับนะก็ดับ0ดับ6ดับ9นะดับ0ดับ6ดับ9นะ ก็เหลือ2 3 4 5 7 8 1ก็เหลือ2 3 4 5 7 8 1ก็เหลือ7ตัวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆสำหรับข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ชอบ1กับ2แล้วก็8 1 2 0จับชุด8 1 0 1 2 8 0 1 2คู่8คู่1คู่2คู่0 8 3 6 8 2 8 8 4 1 9 7 1 1 5 1 2คู่2 7 2 2 9 3 2 5 2คู่0 1 0 5 0 0 2 0 7ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางดับบน แบ่งปันดับ4ตัวเดียวเนาะ ดับ4ตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปัน2 3 3 2 4 5 2 2 3และก็แบ่งปันคู่1 3 1 7 1 3 1 7รวม5ชุดนะรวม5ชุด ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ชนะพล เบ่งปันทานโบนแบบ4ตัว ก็แบ่งปัน3 4 5 7 3 4 5 7นะ4ตัว ท่านชนะพลก็แบ่งปันอีกหนึ่งมุมด้วยนะ สถิติ ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง ต่อไปครับใบนี้ครับเมียว ก็แบ่งปันทานดับหลักร้อย4ตัว ก็แบ่งปันดับ0ดับ1ดับ6ดับ7นะ ดับ0ดับ1ดับ6ดับ7ดับ4ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับเพนเพนอีกหนึ่งแนวทาง2ตัวล่างเน้นตรง ก็แบ่งปัน2 0 2 น7ก็แบ่งปันเด่น7จับคู่2 7 0 7 2 7 0 7ชอบ2 7นะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผมก็แบ่งปัน2กับ3ดึง2ชอบ2 7 2 4 3 8 3 1ชุด3 2 4 2 3 1 ก็ แบ่งปันรวม6ชุดนะ ชอบ2724ก็ขอบคุณมากครับไปต่อกัน ใบนี้ครับหลักสิบนะท่าน แบบ3ตัวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชม สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน2 3 4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 4นะ แนวทางที่แล้วก็2 3 4 ผ่าน2 10ล่างนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน2 10ล่าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 4ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ2แถวจับคู่2แถวจับคู่ครับ แถวที่1 0 1แถวที่2 4 7จับคู่0 4 0 7 1 4 1 7 0 4 0 7 1 4 1 7นะ เดี๋ยวทันที่แล้ว50 53 60 63ผ่าน63 36ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะ ต่อไปครับใบนี้เหนือใหญ่ เหนือใหญ่ ชุดบุญล่าง แบ่งปัน2 5 2 6 2 7 2 8 4 5 4 2 3 7 3 8การ0 2 0 8รวม10คู่บุญล่าง เหนือใหญ่นะ เหนือใหญ่เจ้าของข้อมูล ไปต่อกันเลยคนราศีเมษ คู่ดาบ คู่ดาบแต้ม4กับแต้ม5 ก็ดับ แบ่งปันดับ0 4 1 3 2 2 3 1 4 0 5 9 6 8 7 7 8 6 9 5 0 5 1 4 2 3 3 2 4 1 5 0 6 9 7 8 8 7 9 6 นะท่าน คนราศีเมษเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับวิ่งบนตัวเดียวก็แบ่งปันวิ่ง 5 วิ่งบน 5 วิ่งล่าง 7 ตี๋ลาวเนาะตี๋ลาวแบ่งปัน ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ Rujilek นากา10 บน 8 6 2 4 1 3 0 8 6 2 4 1 3 0 นะ7 ตัวนะท่าน7 ตัวแนวทาง10 บนเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ใบนี้ครับ10 บนอีก1ชุดนะ Rujilek นากา แบ่งปัน9 0 1 2 3 4 5 6 9 0 1 2 3 4 5 6 นะ แบ่งปัน8ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ แบ่งปัน952นะท่าน9กับ5กับ2นะ แบ่งปัน3ตัวแนวทางบลอ แนวทางบนล่างแบบ3ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ไปต่อการหลักร้อยใบนี้เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ2แถวโชว์139สรุปแล้วผ่าน3สรุปแล้วผ่าน3ครับแนวทางใหม่นี้เจ้าของข้อมูลก็ แบ่งปันอีกแล้ว028นะ028 3ตัว2แถวชนนะ3ตัวคู่นะ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม